ลงตรงนี้แล้วกันนะครับ เผื่อน่าจะมีคนเยอะนะ ไม่ได้ลงนานแล้วด้วย ตรงเนี้ย สโตใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราหาปืนครับ เฮ้ย มีข้างบนมีคนด่านฟ้านะครับ มีคนโดดมาด้วย อันนี้ต้องไปยิงสักหน่อยนะครับ เรากดมาสี่คนนะ ทำไมเหลือสองคนน่ะ อุ้ย นี่ไงยิงเรียบร้อย หนึ่งตัว ตัวอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นมีเยอะ พระอาทิตย์นี่มันจ้าซะเหลือเกินนะครับ เนี่ยซ้ำไป เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนยิงวะ อ๋อ ตรงนี้ โห ทำไมมองยากจังเนี่ย เวลามัน อ่า แสงมันย้อนนะครับ มันรู้สึกมันจะมองคนยากนะเนี่ย ล่วงไปดิ ซ้ำครับ เฮ้ย ยิงอะไรหนุ่ม เฮ้ย หนุ่มเสื้อฟ้า เรียบร้อย มันแบบ ก็ คือผมไม่ชินไง เวลาแบบเรามองไปใช่ไหม แล้วแบบแสงมัน มันเป็นแสงพระอาทิตย์ใช่ไหม ก็เหมือนสายตาเราปกติอะ เวลาเรามองไปที่พระอาทิตย์ใช่ไหม มันจะย้อนแสงออกมานะครับ คือมันจะแบบ จะดูมืดๆนะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ผม อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวเราไปหากระสุนนะครับ กระสุนผมเหลือนิดเดียว เฮ้ย เหมือนมีคนใช่ปะ อุ๊ย ใช่ด้วย เก้านัด เรียบร้อยอะ เก้านัดก็ล่วงได้บอกเลย จังหวะนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องรีบหากระสุนปืนก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมีคนมานี่เราแบบ ตายแน่นอน อุ๊ย ได้ละ ได้ปืนไอ้นี่มา ก็ดีนะ ปืนนี้รู้สึกมันนิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเก็บปืนนี่คือแบบมันเก็บยากๆนิดนึงนะ มันล็อกข้างหน้าครับทุกคน ภารกิจล็อกเป้า ลากค่าหัวดิ อยู่แถวนี้เหรอ หรืออยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ไม่มีนะ อ๋อ น่าอยู่ข้างนอก จะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โห โคตรนิ่งดูดิ จังหวะยิงได้ก็ยิงได้นะ ทุกคน จังหวะไหนยิงไม่ได้ก็คือแบบเป้าไม่โดนชัวร์ ยิงไม่โดนเลยอะ ตอนนี้เราฆ่าไปห้าตัวแล้ว ไม่รู้เกมนี้เราจะฆ่าได้กี่ตัวนะ แต่ก็หวังว่าขอยี่สิบตัวขึ้นแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่านะแมปนี้ เล่นช่วงนี้นี่แบบ บางทีก็เจอบอทเยอะ บางทีก็เจอคนล้วน ไม่ล้วนดิ คนเยอะ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่เวลาแล้วแต่ช่วงนะ ผมคิดว่านะครับ นี่ไง ล่วงไป เก็บคู่ เก็บคู่ อืม ตรงนู้นมีสอง มีตี้หนึ่งเหรอ ผมไปตายไหมเนี่ย เดี๋ยววิ่งมาทางนี้ นี่ไม่อยู่แถวนี้ไม่อยู่แถวนี้ ไกลละไกลละ แต่ปืนนี้ต้องแบบ ระยะ ใกล้นิดนึงนะไกลๆมันรู้สึกกระสุนมันจะเบาอุ๊ยไม่น็อก ยิงเป็นชุดไม่น็อก เฮ้ยถอย มันหนีครับมันหนี
Requesting recon at my location.
กด ยูเอ วี กัน
Copy. Advanced U A V entering the A O.
อยู่ไหนอะ
Sweeping for threat.
โอ้ย อืมไม่โดน รู้สึกว่ากระสุนมันเนี่ยอุ๊ยตกใจโอ้โหเพื่อนมันมา โอ้ยเจ็บ มันขี่รถเข้ามาสวนเลยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแหกคุกออกมาก่อน เราแก้แค้นได้ หรือเปล่านะ <laughs> ออกมาอาจจะโดนยิงเหมือนเดิมหรือเปล่า คือตอนนี้ movement อะไรพวกนี้ผมยังไม่ค่อยชินนะกับ Warzone นะ นี่สไลด์ยิงซะเรียบร้อย โหมดคุกเนี่ยรู้สึกจะเล่นง่ายสุดแล้ว พยายามแบบเดาเดาให้ถูกอะ สมมติมันไม่วิ่งมาทางขวาใช่ไหมมันต้องมาทางซ้ายแล้วเตรียมยิงไว้เลย ลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้มีคนยิงเหรอยิงกับเพื่อนใช่ไหมอุ้ย มานี่เลยเข้าหลังแล้วกันอุ้ยยิงเพื่อนเราน็อกก่อนนี่ไง นี่เนี่ยร่วงไปสิ ขยับเข้ามาขยับเข้ามา มานี่มานี่ เดี๋ยวดึงให้
T'inquiète pas, you'll be okay.
มันตรงนี้แล้ว กัน กว่าจะคานมา มาสองก็สดได้ครับบอกเลยจังหวะนี้ เก็บปืน มาสองมาสี่หรือมาเท่าไหร่เนี่ย ถ้าแบบเพื่อนยิงไม่ได้มันก็
One.
มันก็ไม่มีผลนะเอาจริงๆนะ มันจะมีผลแค่แบบ รู้ตำแหน่งศัตรูเวลาเพื่อนโดนยิงแค่นั้นนะ ถ้าเพื่อนเล่นไม่เอาอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อน เพราะว่าผม เพิ่งแหกคุกมานะของไม่น่าจะมีนะ จุดแดงโกดังเหรอ วิ่งไปดูก่อน ไม่มี อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อืม วิ่งวิ่งวิ่ง ผมว่าเดี๋ยวต้องเจอตี้เดิมแน่เลยที่มันยิงผมเนี่ย ถ้ามาแถวเนี้ยเพราะมันอยู่ใกล้ๆเลยนะ แต่รอบนี้ผมต้องเล่นแบบระวังหน่อยนะครับ อุ๊ยอุ๊ย ยิงไม่โดนนะ เรียบร้อย บอทหรือคนอะ บางทีก็แยกไม่ออกนะคือตัวละครมัน บางคนใช้ตัวละครเหมือน บอทอะ เอาไงดีนะ มีรถมาแน่ไอ้ไอ้ตี้นี้แน่เลยที่มันยิงผมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนน็อก อุ๊ยอุ๊ยทำอะไร เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้ว ยิง โอเคสวย สองคนนี้กำลังดีนะบอกเลยถ้าเล่นแบบ รู้เรื่องนะอุ๊ยนี่ไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักดัก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยน็อก เพื่อนมาเปล่า มาดีมาดี อยู่ไหนเนี่ย ข้างๆเหรอ ยิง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 
Target marked.
อืมขับหนีไปละ ตั้งหลักปะเนี่ย เราพยายาม คุมไว้ตรงนี้ มันจะได้ไม่กล้าเข้ามานะครับ แต่ผมอยากเก็บโหลดเอามากเลยอยากได้ปืนเนี่ย เฮ้ย ทำไรทำไร มาจากไหนเนี่ย
Enemy in the area.
ตรงนู้นตรงนู้นอุ้ยอุ้ยใครยิงอ่ะ บอทยิงบอทยิง เช็คก่อนรู้สึกตอนนี้โนเนียมากเลย ไม่รู้จะเล่นทางไหนนะครับ เฮ้ยมันขับรถมาแล้วมันขับรถมาแล้ว ยิงขู่ยิงขู่นะปืนกลเบายิงขู่นะถึงกับเลี้ยวหนีนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชนชน อยากอยากยิงดักนะ แต่ไม่รู้มันจะไปทางไหนอะ
Mortar support incoming!
ตรงนี้แล้วกันนะ จอดปะ เฮ้ยจอดจอด เดี๋ยวหาปืนหน่อยเฮ้ย นี่ปืนเราปะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงปืนเรา อุ้ยเพื่อนน็อก เดี๋ยวเดี๋ยว มันมาตอนไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอ๋อมันแอบตรงนี้ ไม่ได้แล้วถ้าผมลงไปผมตายแน่นอน ผมคิดว่าน่าจะต้องขับรถหนีก่อนนะครับอุ้ยมันขับตามว่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนเกิดมาก่อน มันขับตามอุ้ยใครยิง missile วะเนี่ย อันนี้ขับตามมามันล่าว่ะทุกคน คันเดียวกันด้วย เอ้ยชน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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ย รถจะพังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขับขับล่อก่อนเฮ้ยเพื่อนเกิดละ เดี๋ยวรอเพื่อนลงมาก่อนนะผมจะขับวนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนจะได้แบบ ยิงได้นะเวลาแบบ ผมจอดนะมันก็ต้องลงเหมือนกันอะ เพื่อนจะได้ยิงได้ เพื่อนน่าจะลงข้างหลังนะเดี๋ยวผมวน อ้อมรถไฟเอ้ยไม่ใช่รถไฟเครื่องบินเนี่ยผมจะจอดตรงนี้นะ ปึ๊บแล้วผมจะลงโอ้โหเรียบร้อย ลงปุ๊บมันชนปั๊บ สวย ดีนะเพื่อนยิงได้ เนี่ยมันต้องล่อมาแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือถ้าไม่มีเพื่อนนะ ตายแน่นอน แต่จริงๆมันก็มีวิธีที่ลงรถดีกว่านี้นะ ก็คือเฮ้ยใครยิงเนี่ย อยู่ดีก็เข้าหลัง เฮ้ย skill ของใครเนี่ย หมดยัง โอเค เรียบร้อยสวย เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ ลืมไปแล้วอะ ช่างมัน <laughs> ปะฟาร์มฟาร์ม นี่มานี่ มานี่ไอ้หนุ่ม เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยมีคน มีคนปะ นั่นแน่ วิ่งวนเหรอ วิ่งอ้อมเหรอ จะเข้าหลังหรือไง เรียบร้อยไปสิ วิ่งมาให้ยิงแบบนี้ก็โคตรสบายเลยครับ เราฆ่าไปสิบสามตัวแล้วเหรอ ฆ่าไปตอนไหนวะเนี่ย เยอะแยะหมดเลยเนี่ย นับไม่ทันนะครับ ตอนฆ่านะ ไปแล้วเราไปเก็บรถเอากัน อันนี้ผมปืนที่ผมใช้นี่ เอ็ม โฟร์ นะครับ เฮ้ยยิงไม่ตายวันนี้อุ๊ยอุ๊ยเล็งกดเล็งไม่โดน ตรงไหนอีกเนี่ย เอ้าทำไมผมไม่มีขึ้นให้กดปุ่มวะ น็อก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 มันอะ มันอะน็อก มันไม่น็อกผมจะน็อกก็เนี่ย เออสวยอุ้ยมันเยอะยังเนี่ย เรียบร้อยเข้าหัวไป ขอขอขอเก็บปืนนั่น อุ้ยปาระเบิดมันทำไม เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นดิ โอ้โหเรียบร้อยโคตรนิ่ง อันนี้ เอ็ม โฟร์ นี่ผมแต่งตาม พี ซี นะ แต่มันยังไม่มีระบบจูนปืนนะ อาจจะไม่นิ่งเท่า พี ซี นะครับ เพราะว่า พี ซี จะนิ่งกว่านะ เพราะว่าเขามีจูนปืนนะ มันจะปรับได้มากกว่านี้นะครับ แต่ต้องรอโมบายว่าเขาจะอัปเดตมาหรือเปล่านะ อาจจะอัปแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะอัปตอนไหนนะครับ โอเค เรียบร้อย ตีที่มันยิงผมมันตายหรือยังนะ ตอนนี้ข้อเสียของเราก็คือแบบว่ามันปิงนะครับ มันปิงแล้วแบบเวลาเรายิงไปอะกระสุนมันกว่าจะโดนอะมันจะดีเลย์นะ มันให้เราให้เราแบบเสียเปรียบตรงนี้นะครับ และการมองเห็นตัวนี่คือแบบฝั่งนู้นจะเห็นก่อนเรานะ มีไหมแถวนี้ เดี๋ยวอ้อมให้ เดี๋ยวอ้อมให้ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ปะยังไง เรียบร้อย หนึ่งตัว หมดยัง ตรงไหนจริง อุ้ย ตรงนี้เหรอ ยิงเพื่อนเราทำไมไอ้หนุ่ม เรียบร้อยไป อ้าว เพื่อนน็อก มีคนเหรอตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยโผล่มาดิ โผล่มาดิ คานออกมาสิเพื่อน ไม่คานออกมาจะชุบยังไงเนี่ย
T'inquiète pas, it'll be okay.
นี่ เดี๋ยวแทงให้ เรียบร้อย ต่อไป จะเอาเหรอตัวนู้นอะ ไม่รู้คนหรือบอทนะเมื่อกี้ คิดว่าน่าจะบอทนะ โอเค ถ้าเป็นคนเมื่อกี้น่าจะซ้ำไปแล้ว อุ๊ย ข้างหน้ามีหนึ่งตัว
Moving!
จะโผล่ขึ้นมาทางขวาไป เนี่ย
Enemy in the area.
ไม่ ไม่โผล่ครับ อุ๊ย มันวิ่งออกซ้ายไปละ มาดู เอ็ม สี่ เราปุ๊บ ปุ๊บ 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 เรียบร้อย สวย รู้สึกว่าชอบ movement ในของ พี ซี มากกว่านะ ของ mobile รู้สึกมัน ช้าๆนิดนึง อุ๊ย ยิงเพื่อนเราทำไม โอเค เพื่อนยอมตายไปครับ แต่วงเนี่ย คือมัน มันแรงมากเลยนะวงอะ ถ้าไม่มีรถนี่คือแบบวงไกลๆ ถ้าเราวิ่ง <laughs> วิ่งเข้าในวงไม่ทันนี่คือตายแน่นอน ดีนะที่วงจบแค่นี้มีซื้อเกิดอยู่นะครับ เดี๋ยวซื้อเพื่อนก่อน เรามีอยู่ สี่หมื่นละ เอ่อ ซื้อให้หมด อะไรที่เรา ไม่มีเราก็ต้อง
Requesting recon at my location.
ซื้อนะครับ เตรียมความพร้อมไว้ อืม ยิงทำอะไร วิ่งแล้วก็ดูดีๆด้วยนะ เผื่อแบบมีคนวิ่งดักอะไรพวกนี้ ฝั่งตรงข้ามนะ อุ้ย ผมฆ่าไปยี่สิบสามตัวแล้วเหรอ จะถึงสามสิบเลยไหม โดนไหมเนี่ย โดนนะ ตายไหม อุ้ย เรียบร้อย
Clean as the guillotine.
นึกว่าจะไม่ตาย อ้าว เพื่อนน็อกอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เพื่อนจะไปยิงอีกตัวแน่เลย ขอบวง หรือว่าไปเก็บของไม่รู้ เดี๋ยวเราวิ่งไปซื้อเพื่อนก่อน คิดว่าร้านค้าน่าจะ โอเค ใกล้ๆนะครับ
Got a buy station here.
ไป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  รวยฮะ ตอนนี้ น็อกกี่ตัว เอ้ย น็อกกี่รอบก็ได้ ซื้อได้หมด ถ้าผมไม่ตายนะ ตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ เดี๋ยววิ่งไป สังเกตทางไว้ด้วยนะ ไม่สังเกตเดี๋ยวตายง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าเขาดักนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีคนนะครับ แถวๆเนี้ย เฮ้ย นี่ไง แต่อย่าเพิ่งยิงดีกว่า เดี๋ยวผมไปซื้อเพื่อนก่อน ไม่งั้นถ้ายิงไปมันแบบโอกาสซื้อเพื่อนมัน จะน้อยนะครับ นี่เป็นที่โล่งด้วยนะ โอเค ซื้อเสร็จแล้ว ลุย ทีนี้ก็ลุยเลย มีไหม มีไหม เช็คก่อน เช็คก่อน ในนี้ไม่มีนะ โอเค เหลือสิบสองคนนะครับ ถ้าตัดผมไปสองคนก็เหลืออยู่สิบคนนะ โอเค ในโกดังมีไหม อุ๊ย อันนี้ ยู เอ วี ป่ะเนี่ย สวย เก็บก่อน อ้าว เก็บไม่ได้ อ๋อ กด skill อยู่
Requesting recon at my location.
เก็บไม่ได้ กดใช้ไป มันอยู่ตรงนู้นอะ เดี๋ยวเราเอารถดีกว่า เดี๋ยวขี่ เดี๋ยวขี่รถไป คิดว่าน่าจะเข้าวงนะครับ ไม่ค่อยชอบเล่นนอกวงเท่าไหร่นะผมอะ ถ้าไม่มี ถึงจะมีรถก็เหอะ แต่มันแบบ ถ้าเกิดมันชวนเราเล่นนานอะ เราจะเข้าวงช้านะ เดี๋ยวจะโดนดักเอา เพราะว่านอกวงแค่ตัวเดียว อุ๊ย มันยิงอะ มันยิง ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง เพื่อนยิง เอาให้ตายนะ อุ๊ย ชนไม่ตาย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ถอยหลังชนเลย เรียบร้อย ขับรถชนไม่ตายทุกคน คิดดู ถอยหลังชนอะตาย เออเว้ย อ่า เพื่อนลงไปละ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้มีไหม อุ๊ย นั่ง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 ทำอะไรไม่รู้ ขอยิงแล้วกันนะ อุ๊ย ยิงไม่โดน นี่ ยิงไป อู้ เป้า ผมคิดว่าเป้านิ่งนะ แต่ผมไม่ ไม่ลากเป้าลง อุ๊ย มีคนยิง เกือบน็อก อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น อะไรครับเนี่ย มันรอดไปได้ไงเนี่ย ตรงนั้นปะ หรือว่าตรงนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้นะ หรือว่าอยู่ในนี้ นี่ไง เล็งทำไรครับ ไอ้หนุ่ม อุ้ย สวนกลับมาโคตรเจ็บ เกาะหายไปสองอะ คิดดู ปืนอะไรวะเนี่ย เอ็ม โฟร์ เหรอ อุ้ย นู่นไง นู่นไง ยิงยิง เอ้ย เฮ้ย ปืนค้าง ปืนค้าง เอ้า เอ้า กดออกยิงไม่ได้ มันค้างเฉยเลย นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เกือบน็อกไปแล้ว โอเคครับทุกคน ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอตัวลาละครับ สวัสดีครับ สวยงามครับ มาสองก็สดได้นะ บอกเลย